ทีมงานศิลปินผู้ไทย
พี่น้องเอ๋ย
นะครับ โอ้ยเนาะ สูไปหยังจะมาจับเราไปได้ก็เยอะนี่ นาย
เพิ่นว่าคนเฮานี่มักบ่คือกัน
เบื่อจังเลยแน่นอน
แนวมักไผมักมัน โอ้ยต่างกันหอดความเบา
ต่างคนต่างความบอก
ผู้หนึ่งมักกินเหล้าผู้หลังคนมักตีไก่
คอยก็มักตีไก่
ผู้จังหนึ่งมักของใหญ่
เป็นบางคนของผู้มาของไง
ผู้จังหนึ่งมักของน้อย
ไอ้ก็จะเป็นบางคนเจ้าเนี่ยมักยัง
แต่ตัวข่อยมักกระเทย บ่
เอาแล้วก็ได้ทำมา
ต้อง
โอ้ยน้อง
สีออกมามากะเทยมากะทะเองอยังมงนี้ให้คอยว่ากับพี่กับน้องให้ทำความเข้าใจกับเพิ่นจังบาทสักวันจังน้อยจังออกมาไปไปเข้าไปสักวันไปไป
โอ้ยมาสุกกูก็ยังกูไปรถห้างสิเดี๋ยวนี้แม่ง สั่ง
กาซุกก็อยากให้เขาไปไหม
เขาไปจะได้กูได้ออกมาพี่น้องคนเห็นเบิดบ่แห้งเดี๋ยวเนาะ เขาไปก็อยากอายตัว
ที่ไปอยากอายยังก็รอดก็เรียกนี่บ่ได้หอดที่เจ้าของหอดที่เจ้าของหอดฉากเจ้าของหอดแต้มเจ้าของยังออกมาตัว
เฮ้ยแต่งตัวขาดจนว่าเก้าหมาเฮากูเตะโคบโคบอยู่บุญ ฉากกูมาตอนไหนเลยนี่
ตีสี่ตีห้าฉากเจ้า
พอตีสี่ตีห้าไปแล้วไปหมาที่ฟัง สั่ง
ไม่ยังบ้างสั้นดิ
ตีสี่ตีห้ามิตรหมาคาบถุงลูกศิษย์เลียนหออยู่แล้วเนี่ย
อืม
พลังตัวนอนเรียกเปียกใครเรียบเรียบอยู่ยังสั่น
นั่น
ออกมาตอนคนหลายๆตัวนอนรับควางไว้ควางไว้กูจะฟ้าไปนอนนั่นน่ะ
มันบ่มียังเถื่อดอกบ้านไหนเมืองไหนเขาพามาล่ำกวางไว้กองไว้
สั่งเว้ย
เฮ้ยขึ้นจะออกมาอย่างไรก็ออกมาโผล่โผล่ไปเวกออกมาบ่งจักที่เจ้าของแถวห้านี่มักหลายสติมาล่อมาล่ำนั่นแหละ
มักจนกูล่าออกจากอบตมาเป็นหมอลำหมดเลย
ว่าอยู่นี่ล่าออกจากอบตว่าเป็นหมอลำ
ล่าออกแล้ว
จะไปหาล่าออกยังเป็นอบตเป็นยากเป็นซ่าเบิดหน้าหลายทงก็ยังเคยได้เป็น
ล่าออกซื่อๆนี่แหละกูเปิดเมียกู
ไปเปิดบางไรเมียเจ้า
ว่าจะรับโทรศัพท์ไปไหนไปโทรมาสุตุมันมา
อยากรู้จักไร
อืม
จะบอกว่าอะไรบ้างนี่
โมกมึงก็วางสิแหละ
อืม
หมูผู้หญิงหรือหมูผู้ชายยัง
ยังสอบอีกอยู่มันเถอะ
ว่า
จะบอกว่าอะไรมัน
หมูผู้ชาย
ขันมูผู้หญิงมันเป็นยังเอา
กูบ่ไว้ใจมัน
เราเป็นยังไงยังสั่น
มีแตาหมูเดียวกันแล้วมันโทรหาเซิ่งกันอยู่ซุมือละวะสิ โอ้ยอีภาคทางเนามึงเอ้ยสะดอง กูสูญหลาย บัดกูหาเงินได้หลายๆน่ะนะ
เป็นยังไงกันหากันได้หลายๆ
หัวหนูดินี่หัวนางดินี่พออีโบดินี่ตีนตำปากมันหั่นน่ะ สั่ง
ขันหากันได้หลายๆเลยเป็นอีซี่อิมซีมแนวนี่ที่เมียเจ้า
โอ้ยเมียกูคนหาเงินเนาะ
จะได้ยังว่าแล้วเป็นคนหาเงิน
ขันเมื่อใดหาเงินได้หลายๆนี่ นอนน้ำกันกับพวกคือเก่าตัว
โอ้ยบ่คือเก่าแนวเลยนี่
ข้างกับข้างแห้งตัว
โอ้หากันได้หลายๆเป็นนังสั้นมันเถอะ
อืมเราพืชมันหลด
แห้งสำเนียง
อืมจากสกลนครครับกาฬสินธุ์ไกลกันนี่ดอกคนมาบ่ฮอดดอก แห้งจนกูญาติลูกญาติเต้าญาติพี่น้องหูเมียขึ้นมาพ่อกูแล้วเนาะ
อยากอายกูอยากอายคนมันเถอะ
อยากอายคน
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไม่พวดหนาเงินจกเงินไหนร้อยหนึ่งเอาเสาเช่าข้างซะกูว่า
พอได้จกเงินลอยให้เมียเลยนี่ผลบอกคนว่าเมียเจ้าอยู่ในลักษณะจังได๋
นอนเกียขี้ดังเสยเนี่ย มันก็ว่ามีอารมณ์แล้วคนเนาะ
ครับ
จกให้อีกร้อยหนึ่งแล้วกู
อ่า
เอาเท่าเฮ้ยหันใจแง่งบ่ค่อยแล้ว นาย
โอ้ทันใจแห้งละคือไหล
อืม
การสมมติว่ามือในเจ้าหาเงินมาได้เลย
คนเมื่อได้หาเงินมาได้ก้อนสีนอนครับ ให้แค่เคียในได้เท่าคนน่ะ
เป็นให้จนว่าได้ไหวเอาวันนี้ดิ
มันบ่ไหวเขามาสิให้เนาะ
โอ้การสมมติว่าไหวแล้วเมียบ่ให้นอนน้ำดิ
มันมีขอต่อรองนะเนาะ
ว่าอย่างไรเจ้า
เมื่อเช้าก็ที่นึงเขาดอกเท่าว่า คันเมื่อได้เห็นกูลุกแต่เศร้าหนึ่งเขาตะเด็กแสดงว่าเมื่อคืนกูพลาดเขาละหัน
อืมจะเป็นหัวแห้งปั่นเคยใส่ผัวหนึ่งเข่าแล้วเจ้า
ล่องบ้องเสร็จแล้วของดีอยู่น้ำเขาเนาะ
ยังของดีน้ำเขาเจ้า
ยาประดงสามเหลี่ยม
มันเป็นอะไรสามพระคุณของยาบำรุงสามเหลี่ยม
ดึกเข้าไปก็หาวนอนไว้เลยเหรอ
โอ้
ล่องมั่งแล้ว
ผู้ยิ่งนี่มียาบำรุงสามเหลี่ยมมันเหรอ
แมน
ผู้ไส้ดิ
ยาคลินิกแคปซูล
สามพระคุณเป็นจังไหน
ดึกเข้าไปก็หาวนอนไว้คือกัน
มันบ่มีดอกนะฮะดึกเขาเฮ็ดจังซี่ดึกอีหยังสิมาเฮ็ดจังซี่
ทาง
เออ คืออยู่กันว่าทัง คือว่าทังมันที่แรกเลย
ยันไม่สุภาพกูเลยว่าดึกเข้าไป
สอดกันเลย โอ้ยบอกไป
เวทเป็นปริศนาเนาะ
อืม เอาละปล่อยว่ามันดีเพราะแห้งเลยเจ้าได้เล่าเป็นลูกเป็นเมียนี่
ดีมองได้
เว้ยดีตัวนั้นเมียเจ้าได้เป็นห้องประธานอสมผมเนาะ
เอ้ยนั่นแหละมันกูเปิดคัก
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าขันผู้ใดมีเมียเป็นอสมนี่ซ้ำมีหมออยู่ข้างไกลครับพี่น้อง
เนี่ยกูก็ว่าเป็นจังสั้นสัน
เป็นอะไรเจ้า
กูนี่มีเมียเป็นอสมซ้ำกูนอนรอวันตายที่เดี๋ยวนี้
จังไหนวางสั่นเนาะ
กูตื่นเช้าขึ้นฟ้าไปหยอดแต่แม่งห้องแห้งนี่แหล้ว
แต่ธรรมดาทำงานเพิ่นเนาะ
มือหนึ่งเป็นฟ้าควักหลายเม็นบ่ล่ะเฮ็ดแนวกินไว้ทาผัวใช่แล้ว
ครับ
จะได้จะเอาไส้เอามีดไปใส่ลาบงัวบ่ เขากลัวจะเอาไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าคุณไหม พอกูมาวัดกูว่าจักกูก็ตื่นเอาจนว่าอีมองป้องไปแล้ว บอกกูกินอิ่มแล้วทั้งฉี่ทั้งห้า กูยี่ภาคตำตับมึงเอ้ยสนอง กูสั่งหลาย
อืมแล้วก็เฝ้ารถจะก่อนไหน
เฝ้าก็จีเฝ้าคักเฝ้าเนี่ยโพดกูไปซองมึงเขาขวอยู่ในขวกับว่าเห็นบัดเด็ดแต่มันใส่อมีดไปใส่ลาบงัวเขาขวไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าน้ำเจ้าเนาเบิดบ้านเบิดเมี่ยงบ่นี่ ว่าอีอสมอสขี่สนอง
คนเขาก็มีการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเลยพี่
สั่งหยอดแม่งองแงงหยอดเย็ดเบือนี่หยอดดีดี
ครับ
บัดนี้เจ้าของแม่งองแงงแตกยะยะอยู่ว่าเป็นลูกปลาลูกคอกหอดย่ำขึ้นยุ่งจังบินแตกเพิงเพิงยุโตตัวเพชรเทพนี่แม่ง
นั่น
มันจางว่าเป็นไข่เลือดออกตายเบิดเฮี้ยนซ้ำเนี่ยเนาะ
นั่นแหละว่าจังกลางมุงไง
โอ้ยอีอสมอสขี่สนอง เปิดคักเปิดเนี่ยเปิดอสมกูหัน
เปิดซ้ำไหนเนี่ยนี่
ว่ากูพ่อห้อยกูพ่ออยากเต้นความบุญ
เฮ็ดจะได้ยังหูจักว่าห้อยอสมอเมา
มันมีบางสังเกตอยู่หันละ
นั่น
ถ้ากูใส่บาทย่ำเศร้าสาธุแม่เกิดศาสตร์นี้ศาสตร์นาศาสตร์ใดยังได้เมียอสมอได้สนอง
เป็นยังไงบ้างสัน
กูเบิ่งแล้วกูบ่เท่าตายหรอก
ตีตายย้อนหยังสัน
ตายย้อนไส้อาเมดนี่แหละ สั่ง โอ้ยอีอสมอสขี่สนอง
เนี่ยก็ยังว่าอย่าเว้าคักนะเจ้าบ่ยานพี่น้องอสมบ้านนี้เครียดเดี๋ยวนี้
กูสิไปเครียดหาสแต็กหยังกูว่าไอ้เมียกูพุ่นแหม่ สั่ง ผมว่าไอ้เมียเขายังสิไปเครียดอยู่เว้ย
อืม
มันเครียดแล้วมองเนี่ยกูจะลงไปสีปากให้เบิ่งเด้อเนี่ย สั่ง นายพูดหรอก กูแต่ไม่ไงนะทั้งหัวทั้งเขี้ยวมากกว่านี่
วิญญาณอีหยังน้ำเล่าทั้งหัวทั้งเขี้ยวหมาก
หัวก็ได้ก็อื่นอึกหัวอื่นอึกหอดย่ำเศร้าจะหาว่าเจ้าของขี่เป็นเลียดได้ไหมไงเจ้า หรือว่าเจ้าของบิลีซิดหวังก็จะยากอีกแล้ว เป็นตะนายพูดขัดสิหัวกับค่ายออกก็แน่น่ะมากันเอา
นั่น
สั่ง นายเว้ย
นั่นละ มันดีไปอะไรได้พี่แม่เราไปเฮ็ดน้ำบานน้ำเมืองเขาหยอดแม่งอย่างให้พี่น้องจังสันมันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวผู้กันตัวอสมกันอะไร
อย่าฟ้าเอาเงินยักบาทคนเป็นร่างสังหรณ์แต่เว้นเว้นบุญละ
ฮะ ก็บอกหวานร้อน
ขอบคุณครับคุณแม่โอ้ยนออยู่ดีมีแห้งได้อีแม่เลย
ครับ
ก่อนซ่อนได้ผู้ให้ก็ได้เงินน้ำเขาฮะเนี่ย เดี๋ยวนับเบิ่งยักบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ไล่มาเลย
ร้อยหกสิบ
ผมก็ได้เศร้าบาทนึงนะมานำกัน
ไม่กู โอ้ยกูก็อยากได้ลื่นมึงเนาะ
ฮะ
นี่เด้อหล่ะเด้อสมทบทุนอาหารกลางดึก
บ่มีดอกมีแต่สมทบทุนอาหารกลางวัน
อาหารกลางวันก็ของเด็กหน่อยนักเรียนเนาะ ของหมอลำก็อาหารกลางดึกจะน้อยกูก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินจ้ะ สั่งไว้บ่เคยบอกเคยเห็นเปิดคักเปิดเนี่ยใจมันเป็นตะนายว่าหยังก่อ
แม่นเล่าไปยังสัตว์เฮ็ดน้ำบานน้ำเมืองเฮามันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวเพื่อนตัวอสมก็ได้
หกร้อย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 
คดีปานนั้นตัวได้หกร้อย
เนี่ยกู เนี่ยกูว่าหลอนหลายต่อซื้อฉี่สู้หมากินกับบ่อิ่มย้อนหรอก สั่ง ไปพ่อเสียเวียกเสียงานซื่อๆนี่แหละ
ไม่สิไปหาดูถูกมันมันนั่นนะโยม
มัวแต่ดูถูกแล้วว่าแต่เงินเดือนออกปั๊บโหดอ่ะ
ไปหยังพุ่น
ขี่รถก็ไปสาหัวอยู่ร้านเสริมสวยในเมี่ยงหุ่นเมีย
ครับ
สั่ง
เราก็มักงามเนาะ
สาเงินเดือนหกร้อยก็ไปสาหัวอยู่ร้านเสริมสวยในเมี่ยงสว่าเงินเดือนเป็นพันมันสิบ่ขี่รถทั่วไปสาหัวอยู่กรุงเทพฯพุ่นที โอ้ยอสมอสขี่
ผู้หญิงเขานี่อยู่คู่ความสวยความงามนี่สิไปหาว่าเพิ่นคนว่า
นาย ย่านนั่นปัญญอมผมแดงค่อยไฟมาดิบัดนี้
นั่นล่ะครับเพิ่นเอิ้นแฟชั่นไม่ให้หน้าใสขึ้นตัวเบีย
แล้วไปไกลๆคุณนึกว่ามันนกกดห้อย หรือเบื้องหน้าแหล่คือหัวบักหอยนี่
คนหน้าด
หลังคมคืองูสิงนี่แม่ หรือเบื้องน้ำแปรแหลกแปรคือยังบังเห็บหมานี่ มาเข้ากันจักเม็ดเลย โอ้ยอสมอสกฉี่สนอง เดี๋ยวกูเปลี่ยนไม่ยักบาทก่อนไม่กูเป็นดังขาดขาดหายหายจังไรบุ ลาเอาไม่ไม่ยักบาทเนี่ยค่ำ
ำสั้นเดียว
ผู้ใดอยู่หลังเวที น้อย บอกเขาไม่ไม่เนี่ย แลนร้อยแปดสิบองศาเส้นเสียด มึงสิรัดมานี่กับบ่รัดเนาะมึงเป็นโค้งมาพี่เนาะ
ความรู้มันหน่อย
โอ้ย เอา
เขาลาดขึ้นมาแพงหรือไปเลี้ยงกันแลไปทางคุณนี่ดิ
เพื่อนนะบ่ เนี่ยกูบ่แต่งมึงก็เฮ็ด มันกูบอก
เขาหวังดีให้เขาไม่ได้ดีไปนั่นตัว
นายเว้ย
โอ้
เคยพ่อเคยเห็นยักเทียดอก ยามนั้นเป็นโกนคิวออกขีดคิวมาใหม่นี่บัดนี้
ผู้หญิงเข้านี่โกนคิ้วออกเขียนคิ้วมาใหม่ให้สีงามของเราครับ
ขีดคิวมาใหม่เฮ็ดคิวโค้งก็ขั้นสอนนี่แม่
กระพุ่นเดี๋ยวนะ ไม่ยังยังสิ
คิว หรือบางคนตางอนก็ยังปิ้งปลาหลุดนี่แหละ
อืม
หรือบางผัวแต่ละเทียว่าสันรับตาพึบพึบพึบ คนตากวันไผ่หยาไปเลยสิบห้าบาทแล้วหลุดเลย ก็อีว่าสมอสักฉี่สนอง
สั้นเนาะ
นายพูดเลยเว้ยอ๋อเนี่ยเขาเรียกยังไปล้างนาออกปะนี่
ไม่ได้ขลางหนาวเดี๋ยว
หัวล้างนาออกแล้วคิ้วกับว่าพี่สัตตัว
อ้าวภาษาดินสอเขียนเอาถือน้ำมันก็ลบออกหมดตัวเนาะ
เฮ็ดหัวล้านเปิดเกือกอยู่คือภาษีไม่นี่เมีย
อืม
บางจังหนึ่งคือจังกิบโปมย่ำเดียนหานี่แหละ สั่งหอดย่ำก็เลี้ยงยังพาผู้เฒ่าไปเต้นอะไรบีกบ่นี่
นั่นแหละครับโครงการของพนักงานอสมออกกำลังกายสุขมือสุขเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง
ส่งกระนุ่งฟิตฟิตเสียกระนุ่งฟิตฟิต
ให้มันซับเหงื่อดีด้วย
เฮ็ดกี่ผัวหอคือเด็กน้อยเป็นสร้างนี่แหละ มึงจังหนึ่งก็ยังขี่กระทั่งแม่ใครนี่เม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเต้นไปเต้นมาเต้นมาเต้นไปเฮียเพิ่นยังไหนออกหน้าเรียบยำๆก็ลงแสลกไว้นี่
คนหวานคนเมื่อยก็เป็นทั้งสั้นเนี่ย
โอ้ยอีอสมอสกฉี่สนอง สร้าง
หาแต่แนวขี่ไล่หาแต่ตอนขี่ไล่มาว่าคุณยังเจ้าเคยไปเห็นมาเต้นได้เลยเหรอ
โอ้ยเงียบคนแรกกูไปจอบเบิ้งซุมือละ
กันว่าไปจอบเบิ้งซื้อมือนี่จื้อได้ว่าเต้นท่าได้แนว
โอ้ยแนวใดกูสั่งนี่กูจื้อได้เบิดกูหันน่ะ
เบ้าใส่ง่ายๆว่าแนวใดเจ้าสั่งนี่เจ้าจื้อได้เบิดมานั่นเหรอ
โอ้ยตับ มันด่าแม่กูตาเอากันไหมไหมกูยังจื้อได้อยู่เท่าซุมือนี่เว้ย
มันบ่มีอย่างเพียงดอกขย่างไก่ให้ไม่ขึ้นกันม้วนให้พี่หวยขาพี่หวยขามันตัว
มันก็แม่นละพี่หวยขาพี่หวยขาซุมือมีแตะบักหมากับบักคุ้ย บ้านเขาเจ้ากินตำหมักตัวตำหมักแตงกูนี่กินแต่ตำตับกับตำปอดอยู่หัน
รับเวอร์ชันใหม่
โอ้ย อีอสมอสกฉี่สนอง สั่ง
โอ้ยเบาอยู่นี่หาแต่ตอนขี้ไล่มาเบาสู้เราให้ให้ขายหน้าขายตาแล้วนะเจ้าก็ได้
นายเว้ย
กันเจ้าว่าเจ้าจื้อได้นี่ถ้าพี่นั่งผ้าพี่น้องบ้านเฮาเต้นนี่เจ้าจื้อได้บ่สุธาวันพอ
จื้อได้บัดกูหัน
กันว่าจื้อได้บ่สุธาร้องเต้นสุพี่สุน้องผู้คนมานั่งอยู่หมู่นี่ให้เบิ่งเจ้าบ่ากันนะว่าเมียเจ้าพาพี่น้องบ้านเฮาเต้นอาราบิกเต้นท่าได้แนว
เต้นแบบเมียกูพาผู้เฒ่าเต้นนั่นปะ
แม่น
หาตีขึ้นกวาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูไปยังจังสิจื้อบ่ได้ บัดหอดย่ามขึ้นมันคือบ่แปดเก้าสิบให้กูเนี่ย โอ้ยอีอสมอสกฉี
มันบ่มีจังเทื่อดอกทาจังสีมาให้ขี้ไล่ปะนี่
บ่มีจะได้กูจื้อได้อยู่ห่ะ
กันมั่นใจว่าจึงได้เห็นมาเต็มสองตายนี่ลงเต็มบางใบจะบอกว่าเรา
เอาไหมแม่นบ่
แม่นละ
มันสิคือเก่าบ่เหรอ
อยู่จากน้ำหัวเอาเต้นมาอีกรอบนึงแล้วกัน
เอาจี้ขึ้นกว้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่น กูยังจังสิจื้อบ่ได้ หัวไปส่วนเกี่ยวเขารับจ้างไว้สันโอ้ยบ่ได้ไปดอกเท่าคอยค่าประชุม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาต้องของสมอง
ประชุมหาพ่อหาเมียมันยังก็ดอกกันเนี่ย
ประชุมคุณบอสมพัฒนาหมู่บ้านครับ
เอาเงินกูไปเติมน้ำมันมอไซค์สามสิบบาทเป็นว่าล่ะ
อืม
ไปประชุมกลับมายังมาลาเอาเงินกูไปซื้อตำซั่วซูโม่กินเสยเหมือน กูไปรับจ้างมามีเมียอีเมีย
ไปเฮ็ดจังไหนยังหัวจักว่าเมียอะไรกันไปซื้อตำซั่วเลยนี่
ไม่ไปเบิ่งหมองไทยไม่แต่ตอนหมกฮุงกับตอนข้าวปุ้นนี่แหล้ว
นี่นะ
หัวบอกหอยเชอรี่กับตอนน้องไม่เพชรโคโลเคเลอยู่พุ่น โอ้ยอสมอสกฉี่สนุก ช่างบ้านกูจังตั้งสุขศาลาขึ้นมาใหม่ที่ไหน
นั่นแหละเอาเรื่องเพื่อสะดวกให้พี่น้องมาเฮาบ่ได้กินเป็นอิฐป่วยหน่อยๆบ่ต้องแลไปโรงพยาบาลเนี่ย
ใครหน่อยๆยาพารานี่ก็ไปเบิกยุหัน
แม่นครับ
ปวดแข้งปวดขายานวดก็ไปเบิกยุหัน
เดี๋ยวต้องเนี่ย
ไทยบ้านมาเบิกยานวดหลอดเดียวให้เขาเทละซี่หลอด
ญาติเพิ่นบ่เศร้าถึงให้หลาย
ย่านไม่ได้นาได้ตาหันแล้ว บัดผัวเจ้าของขาเช่นตายสำเนียมึงอยากสกลกสดล้นไหลเสียตัว
เมาต้องเว้าเจ้าเคยไปเอาจักเทือไปเบิกจักเทืออยู่ว่ายานวดอยู่สุขศาลา
โอ้ยน้อง เมียกูเป็นประธานคักๆแปลวโลดอยู่สุขศาลาเป็นหลอดดอกคนว่า
ครับผมธรรมดายานวดเป็นหลอดนะครับพี่น้อง
กูไปพ่อหลอดไปเงินบีบใส่ขาเป็ดมือคุบคุบโลด
อืม
โขกมือออกกับบ่ได้ปะนี่
มันเป็นยังจะทงออกบ่ได้
ถูกกาวตาสร้างเนาะ
โอ้ยเนาะ
กูว่าอยู่ยานวดแม่นไหนคือมีง่วงกับมีง่าสินี่
อืม
นี่เพียงกูบ่ลงเอาหยอดตามัน
เขาไปเอาอีหยังนี่กะสีบ่อ่านมึงฉลากจักหน่อยดิเจ้านี่มันใหญ่พอแห้งแล้ว
ไงก็ไปหยังกูไงซื่อๆกูบ่หูจักคว่ำเนาะ ที่ได้น้อยผิดกันกับกูหมู่บ้านกูก็นั่งตีหอดเฮียนผู้นี้กู ศูนย์กันมากคักหมากูก็กัดที่หัน
เออ หูจักอยู่ว่าปีนี้ทางหัวหน้าผู้นำทีมงานของเฮานี่เพิ่นได้เปลี่ยนรูปแบบผลงานการแสดงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่ให้มันดีก็เออพระเอกนี่มารับเขามาใหม่เก่าคนสิบคนไม่ได้พูดนะดีๆหน้าตาดีๆมีแต่ผู้รอๆมันออกไปรับมันก็สิรับเรื่องใหม่สู่พี่น้องฟังมาแล้ว
ว่า เออ นั่น เรื่องยัง
รับเรื่องท้าวอุ่นหูเนาครับพี่น้อง
โอ้ยามหูเราไหลออกสิบ่ซ้ำน้ำตาลปิดย่อยออกจากหูพุ่นที
แม่ก็ตามซับตอนนี้นี่พระเอกเขามายืนถ่ายอยู่แล้วพี่น้ามาองค์ชายกี่แก้วอย่าพอกับเพิ่นมา
เอิ้นว่าได้โจ